สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตำแหน่งงานใหม่ๆ ในสาย Tech Data ที่คนเริ่มพูดถึงกันเยอะขึ้นในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Data Engineer Data Modeler และ คิว เอ ค่ะ Data Engineer อาชีพมาแรงแห่งยุค Data ทุกธุรกิจขับเคลื่อนด้วยข้อมูล แต่ข้อมูลดิบจะถูกนำมาใช้การไม่ได้ ถ้าไม่มีคนจัดการ นั่นคือหน้าที่ของ Data Engineer ค่ะ พวกเขาคือวิศวกรข้อมูล ผู้สร้างระบบเก็บ จัดการ และส่งต่อข้อมูลให้ทีม Data Scientist และ Analyst สำหรับ skill สำคัญในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมี เอส คิว แอล Python อี ที แอล Cloud หรือว่า Big Data ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหา และรักการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ Data Engineer คือคำตอบค่ะ อาชีพใหม่ที่หลายองค์กรเริ่มมองหาตำแหน่งนี้ Data Modeler พวกเขาคือคนออกแบบข้อมูลและแผนผังโครงสร้างข้อมูล ให้ธุรกิจใช้งานได้จริง จาก Data Chaos สู่ Data Clarity สำหรับ skill สำคัญของตำแหน่ง Data Modeler นะคะ คือ หนึ่ง Data Modeling Database Design อี อาร์ Diagram และ Business Logic ใครที่เป็นสายวิเคราะห์ ชอบออกแบบโครงสร้าง และอยู่เบื้องหลังข้อมูล อาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่มาแรงและน่าสนใจมากเลยค่ะ คิว เอ Engineer และอาชีพต่อไปคือ คิว เอ Engineer ค่ะ ในยุคที่ซอฟต์แวร์เป็นส่วนหนึ่งของหลาย ๆ ธุรกิจ คิว เอ Engineer คือด่านสำคัญที่ทำให้โปรแกรมทำงานได้อย่างสมบูรณ์และปลอดภัยค่ะ พวกเขาคือผู้ทดสอบค้นหาช่องโหว่รวมถึงการันตีคุณภาพที่ดีที่สุดก่อนถึงมือผู้ใช้ skill สำคัญของตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการทดสอบ Manual Testing Automate Testing นะคะ หรือว่าการ Test เอ พี ไอ การ Test เว็บ หรือว่า Test Mobile ค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบสังเกต ขี้สงสัย รวมถึงชอบหาข้อผิดพลาด ตำแหน่งนี้เหมาะเลยค่ะ คิว เอ Engineer วันนี้ GeniusSoft ต้องการทีมสาย Data Engineer และ คิว เอ Engineer เป็นจำนวนมาก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่ท้าทาย เพื่อนร่วมงานเก่ง รวมถึงได้ใช้ tool ที่ทันสมัย สนใจร่วมทีมสามารถส่ง ซี วี หรือว่า Resume เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ